10แก๊งมาเฟียจากทั่วโลกที่โหดสัตว์อันดับที่10ยากุซ่าพวกยากุซ่าดังๆจะได้ลงขขากัดสิบน,น่าหนังสือพิมพ์รากับว่าเป็นเซเลบดีนี่เองอยากเช็คว่าใครเป็นยากุซ่าสังเกตได้จากยูนิฟอร์มสีดำล้วนและปลายนิ้วก้อยดุนดวนอันดับที่9เอทีนสตรีทแก๊งมาเฟียแก๊งนี้รู้จักกันในนามแก๊งเด็กนรกเพราะมาเฟียแก๊งนี้จะรับสมาชิกตั้งแต่รุ่นอนุบาลและปะถมเพื่อนำไปปั้น ฝึกฝีมือตั้งแต่เยาว์วัยอันดับที่8 Hell Angel Hell Angel หรือในภาษาไทยที่แปลว่าเทวดาซาตานเป็นครับของนักบินฮารเล่ดเดวิสันที่มีสมาชิกแพร่หลายไปทั่วอเมริกาขึ้นชื่อในเรื่องของความรุนแรงอันดับที่7รัสเซียมาเฟียที่มาของคำว่าหัวสัตว์รัสเซียน่าจะมีข้อมูลมาจากแก๊งมาเฟียรสัสเซียแก๊งนี้ที่เจ้าหน้าที่เอ i ระบุว่า เป็นกลุ่ม,มนย์ที่โหดร้ายที่สุดบนโลกใบนี้อันดับที่ 6. มันชิกี้แกกงมาเฟียโคตรอันตรายจากแอฟริกานามว่ามันชิกี้องค์กรประกาศตัวว่าเป็นมากกว่ากลุ่มก่ออาชญากรรมคือเป็นเหมือนกับศาสนาของชาวเคนยาอันดับที่5มอนติเอลมาเฟียดูริสุโตหลังจากชชนะจากสงครามมาเฟียกลางเมืองในแคนาดาปลายยุค70ต้องสูญเสียสมาชิกระดับแกนนำที่ถูกตำรวจจับกลุ่ม และถูกลอบสังหารโดยคู่อริไปเป็นจำนวนมากอันดับที่4ช Chinese Triad หรือ3พยักแดนมังกรเป็นองค์กรมาเฟียลับอยู่ในฮ่องกงและจีนทางการสหรัฐร,รายงานว่าแก๊งมาเฟียแก๊งนี้รับจ้างพาคนผิดกฎหมายเดินทางเข้าสหารัฐอันดับที่3ดี D Company แก๊งนี้เร็วยิ่งกว่าเ Company เซีอีกมาเฟียอินเดียปากีสถานแก๊งนี้นำทีมโดยดาวูดอิบราฮิมอันดับที่ส มาร่าซันวาทุซาหรือ m s 1 3เป็นมาเฟียแก๊งใหญ่จากอเมริกาเหนือเม็กซิโกมีชื่อเสียงหรือล่านในเรื่องของการใช้ความรุนแรงใช้เลือไฟฟ้าเป็นอาวุธไม้ตายอันดับที่1ซิซิเลียนมาเฟียที่สุดของมาเฟียยุคคลาสสิกต้นฉบับหนังมาเฟียอมตะอย่าง The Godfather แก๊งมาเฟียซิซิเลียนเป็นต้นแบบของมาเฟียหลายกลุ่ม